มาค่ะทุกคนวันนี้ เรามาแอบชมนะคะบอนสี แต่ว่าสีนี้นะคะ เราไม่รู้ว่ามีชื่อเรียกว่าอะไร นะคะ ดูดิ งามมาก นี่ เป็นไง งามไหม งามมากนะคะ บอกเลยว่างามจริงๆดู นี่มีสีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสีนี้ค่ะ แล้วก็มี สีนี้ค่ะ แล้วก็มีสีนี้ค่ะ แล้วก็มีสีนี้ค่ะ นะคะ และที่สำคัญก็คือ โอ้มีสีนี้ด้วย มีสีนี้ด้วย นี่มีสีนี้นะคะ แต่ว่าต้นที่งามๆก็จะเป็นพวกนี้ นี่นะคะ แล้วก็มีขนุน ลูกใหญ่ๆ อีกหนึ่งลูก ลูกใหญ่มากนะคะอันนี้ ขนุนใหญ่ ขนุนใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ นี่